ตัวเลขที่เป็นตัวเลขค่าความคลาดเคลื่อนทางสถิติสุทธิหรือว่า NEO หายไปว่ามีคนจำนวนไม่น้อยนะเขาเชื่อไปแล้วว่าไทยแลนด์เนี่ยเป็นดินแดนแห่งการฟอกเงินของอาชญากรข้ามชาติกันไปแล้ว
อืม
มันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขจริงที่เป็นอยู่ปัจจุบัน
อืม
อาจจะมากกว่านี้ก็ได้มันอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้เพราะเราไม่สามารถจะเข้าไปดูแลได้ทั้งหมดกำลังจะพูดถึงว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเข้ามาฟอกเงิน ทำไมไปกล่าวหาประเทศไทยว่าจะกลายเป็นศูนย์กลางในการฟอกเงินได้เพราะองค์ประกอบในประเทศไทยเนี่ยเรื่องการไม่โปร่งใสเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ NEO เนี่ยนะครับมันมีตัวเลขที่สูงกว่านี้
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะและไปฟังกันต่อเลยค่ะเงินปริศนาคุณผู้ชม NEO นะคะหรือว่าค่าความคลาดเคลื่อนสุทธิที่เป็นก้อนเงินปริศนาไหลมาจากไหนก็ไม่รู้
ครับ
500,000 กว่าล้านแน่นอนเมื่อวานนี้อาจจะได้เห็นกันไปแล้วเราสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะมีการปรับปรุงตัวเลขตรงนี้
อืม
จาก 500,000 กว่าล้านนะคะตีไปกลมๆดูตรงนี้นะ
อ่า ครับ
15.2 พันล้านดอลลาร์เขารายงานเป็นดอลลาร์
ครับ
ณขณะนั้นเนี่ยพอ convert เป็นค่าเงินประมาณ 500,000 กว่า convert ล่าสุดประมาณ 480,000 พอปรับปรุงดุลบัญชีกันใหม่ลดลงไปค่ะเหลือแค่
ครับ
230,000 ล้านบาท
เอาละหายไปเกินครึ่งนะ
หายไปครึ่งหนึ่งนะคะตัวเลขที่เป็นตัวเลขค่าความคลาดเคลื่อนทางสถิติสุทธิหรือว่า
ครับ
NEO หายไปสาเหตุทำไมหายมี3ข้อค่ะ
แบงก์ชาติบอกว่าข้อแรกคือมูลค่านำเข้ารวมที่ลดลงกรมศุลกากรมีการปรับราคาน้ำมันนำเข้าใหม่ให้เป็นไปตามที่ได้รับข้อมูลจริงจากผู้นำเข้าต่ำกว่าที่ประมาณการไว้ในตอนแรกก็ส่งผลให้ดุลบัญชีเดินสะพัดนั้นดีขึ้น
ข้อแรก
NEO จึงลดลง 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเฉพาะในส่วนนี้ อันนี้ก็เป็นรายการแจกแจงที่แบงก์ชาติเขาแจกแจงออกมาในข้อที่ 1
ราคาน้ำมันทำให้ความคลาดเคลื่อนหายไปประมาณ 2,000 ล้านข้อแรกก็แบบง่ายๆข้อที่2ค่ะ
สรุปคือแบบนี้
ข้อมูลการลงทุนโดยตรงอันนี้เงินไหลเข้าจากนักลงทุน
ครับ
FDI พอไปดูตัวเลขแล้วมารีไวซ์กันใหม่มันเพิ่มขึ้น
อืม
อย่าลืมนะคะมันมีเงินขาออกกับเงินขาเข้าต้องเอา2บัญชีนี้มากระทบกันเอาแบบเข้าใจง่ายๆ
ครับ
นะคะและไอ้ NEO มันคือค่าความคลาดเคลื่อนที่มันมาจากไหนก็ไม่รู้นะข้อที่2บอกว่า FDI เงินลงทุนมันเยอะขึ้นกว่าที่เคยทำไว้ทีแรก
ครับ
ปรับตามข้อมูลการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติในธุรกิจไทยที่ปรากฏในงบการเงินที่ธุรกิจเนี่ยทยอยรายงานต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเฉพาะส่วนนี้
อืม
NEO หรือค่าความแตกต่างคลาดเคลื่อนก็เลยหายไปอีก 2,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
แล้วยังมีส่วนที่3ด้วยนะคือข้อมูลสินเชื่อการค้าหรือว่า Trade Credit เพิ่มขึ้นจากการที่เจ้าหนี้การค้าขยายระยะเวลาการชำระค่าสินค้านำเข้าให้กับภาคเอกชนก็ทำให้ภาระการจ่ายคืนสินเชื่อการค้าในปี67นั้นลดลงก็ส่งผลให้ NEO ในส่วนนี้นะครับลดลงไปอีก 4,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐรวมๆแล้ว3ก้อนก็ลงไปหมื่นกว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ
นี่คือการ ปรับปรุงงบดุลนะคะ ดุลการชำระเงินหรือว่า BOP
ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยภาพรวมของการเผยแพร่ข้อมูล BOP เนี่ยดุลการชำระเงินที่อ้าวก็รายงานไปแล้วเป็น 500,000 หรือ
ครับ
480,000 ก็แล้วแต่นะคะทำไมมันกลายหายไปครึ่งหนึ่งเหลือ 200,000 กว่าแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าตัวเลขเบื้องต้นที่เผยแพร่เนี่ยมีนาคมของปีถัดไปนะ
ก็หมายความว่าปี 2567 พอผ่านมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะรายงานตัวเลขนี้ครั้งแรกคือมีนาคมที่ผ่านมา
ก็คือ 68 ถูกต้อง
แล้วรอบนี้คือการปรับปรุงรอบแรกคือกันยายนนะเดือนนี้ที่เราคุยกันอยู่
ถูก
แล้วมันยังไม่ใช่ที่สุดครับเพราะเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงรอบที่2ในกันยายนอีก1ปีก็คือกันยายนปี69
ค่ะ นั่นหมายความว่า BOP ตรงนี้ BOP ของปี 67 จะถูกรายงานครั้งแรกตอนเดือนมีนาคม 68 ครั้งที่
ครับ
2 กันยายน 68 และครั้งที่ 3 กันยายน 69 ปรับปรุงเนี่ย 3 ครั้งเลย
โอ้โหแล้วปี69ปรับปรุงไม่ใช่ของปี68นะกันยายนปีหน้าของปี67
ถูกต้อง
เท่ากับว่าหมายว่าเดือนนี้นอกจากปรับปรุงปี67ครั้งแรกแล้วยังมีการปรับปรุงของปี66ด้วยนะเดี๋ยวต้องไปดูนะว่าปรับปรุงขนาดไหนทีนี้
ถูกต้อง
รองศาสตราจารย์ดร.อนุสรณ์ธรรมใจนะท่านเป็นคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและเป็นอดีตกรรมการและกรรมการตรวจสอบของแบงก์ชาติท่านบอกว่าเมื่อมันเป็นแบบนี้เราก็ไปถามท่านว่าโอ้โหการปรับปรุงข้ามปีแบบนี้มันช้าไปไหมเพราะว่ามันตัวเลขเหล่านี้ต้องใช้ในการวิเคราะห์ในการออกนโยบายทางเศรษฐกิจต่างๆ อาจารย์อนุสรณ์ธรรมใจบอกว่า วิธีลดความคลาดเคลื่อนสุทธิในการชำระเงินรวมถึงการความรวดเร็วในการ จัดการตัวเลขเนี่ยคือ ต้องลองบันทึกธุรกรรมชำระเงินในระบบออนไลน์รวมศูนย์ให้ได้และต้องลดการขนาดของการเก็บข้อมูลสถิติจากการสำรวจแบบ Survey Base ทำให้ตรวจสอบง่ายขึ้นทำให้มันโปร่งใสขึ้นเดี๋ยวมันจะเก็บข้อมูลง่ายขึ้นไม่ต้องปรับปรุงกันบ่อย
อย่างเมื่อกี้ FDI ต้องไปรอข้อมูลใหม่จากกรมพัฒน์
นั่น
ที่ธุรกิจทยอยให้ไปเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรวมมาให้มันออนไลน์ให้มันแบบทันที
เรียลไทม์มากขึ้น
real time ออนไลน์ได้ไหมนะคะต่อมาค่ะอาจารย์อนุสรณ์บอกว่ามีคนจำนวนไม่น้อยนะเขาเชื่อไปแล้วว่าไทยแลนด์เนี่ยเป็นดินแดนแห่งการฟอกเงินของอาชญากรข้ามชาติกันไปแล้ว
หรือเป็นธุรกิจสีเทาด้วยนะ
เขาเข้าใจกันแบบนี้ไปแล้วจำนวนหนึ่งนะก็เลยจำเป็นค่ะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องพัฒนาระบบกฎหมายป้องกันไม่ให้ไทยเนี่ยกลายเป็นฐานของการฟอกเงินและหากตั้งเป้าว่าไทยแลนด์จะเป็นศูนย์กลางทางการเงินการลงทุนเนี่ยต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้ก่อน อันนี้คือสิ่งจำเป็นนะคะที่อาจารย์อนุสรณ์เนี่ยสะท้อนมุมมองกันออกมาทีนี้ BOP ที่ว่าที่มีการปรับปรุงกันเนี่ย3 ครั้งข้ามปีข้ามปีกันไปเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
คิดยังไงเป็นยังไงเอามาให้คุณผู้ชมดูกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือตัวเลขที่ออกมาสำหรับมีนา ถ้ากันยาเขาปรับแล้วไอ้500,000 กว่าเนี่ยเหลือ 200,000 กว่า
ใช่เหลือ 230,000 ทีนี้
ค่ะ เกิดจากอะไร
ดุลบัญชีเดินสะพัดคือ BOP เนี่ยมันจะบวกกับดุล1คือดุลบัญชีเดินสะพัดบวกกับดุลบัญชีเงินทุนและค่าความคลาดเคลื่อนสุทธิหรือว่า NEO ตัว NEO เป็นหนึ่งใน factor ที่จะต้องรายงาน เมื่อนำ3ตัวนี้มารวมกัน1บวก2บวก3จะได้ตัวเลขที่เรียกว่าดุลการชำระเงิน และดุลตรงนี้แหละครับทางด้านแบงก์ชาติจะต้องนำไปอ้างอิงให้กับรัฐบาลส่งให้กับรัฐบาลและก็หน่วยเศรษฐกิจต่างๆในการประเมินว่าจะออกมาตรการอะไรให้ตอบโจทย์กับเศรษฐกิจทีนี้เราก็อยากตั้งคำถามว่าสุดท้ายแล้วเมื่อมีการปรับปรุงรายการข้ามปีหรือข้าม2ปีแบบนี้ตัวเลขที่ส่งให้กับทางด้านของรัฐบาลในการประเมินในการออกมาตรการเศรษฐกิจต่างๆมันจะคาดเคลื่อนหรือไม่อย่างไรซึ่งไม่ปฏิเสธนะอย่างที่คุณนิชนันบอกเมื่อกี้ว่าเขาปรับปรุงกันข้ามปีแบบนี้มานานแล้วแต่ว่าถ้ามัน real time ขึ้นมันจะทำให้การออกนโยบายต่างๆมันตรงจุดมากขึ้นหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตจากเรา
ถึงกระนั้นนะคะถึงกระนั้นพาคุณผู้ชมมาดูค่ะ ดูบรรทัดนี้เลย นี่คือ NEO ค่ะ
ครับ
ค่าความคลาดเคลื่อนสุทธิถ้าเอาเข้าใจง่ายๆค่าความคลาดเคลื่อนสุทธิคือตัวเลขที่ต้องใส่เข้าไปเพื่อให้2บัญชีเนี่ยเข้าแล้วออกกระทบแล้วมันสมดุลก็ต้องใส่เข้าไปจึงเรียกว่าค่าความคลาดเคลื่อนสุทธิ
ครับ
ตอนปี65ทำบัญชีมาปั้งค่าความคลาดเคลื่อนสุทธิตอนนั้นติดลบ
นีโอติดลบ
นะแสดงว่ามันกลายเป็นว่าอ่ะหาช่องทางหรือหาที่มาของเงินที่ออกไม่เจอหาไม่เจอประมาณ 2,500 กว่าล้านบาท มาปี 66 ค่ะอันนี้มีเงินเกิน
เกินมา 180,000
มา 180,000 ที่ไม่รู้มันคลาดเคลื่อนมันมาจากไหนไม่รู้แต่พอปี 67
เกินมา 500,000 กว่าล้านบาทอันนี้เมื่อรอบเดือนมีนานะปัจจุบันเหลือ
ณมีนา
230,000 นะก้อนนี้
มันก็มากกว่าปี 66 และปี 65 อยู่ดี
อีกหนึ่งคำถามนะปรับเยอะไปไหมจาก 530,000 เหลือ 230,000 หายไป 300,000 ล้าน
เพราะฉะนั้นค่ะคำถามทั้งหมดนี้นะคะการประชุมในวันนี้จะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของทีม Connect the Dots นี่คือชื่อนะคะก็ตั้งโดยครม.ทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลนี้นั่นแหละเพื่อไปหาค่ะว่าเส้นทางการเงินที่มาที่ไปของเงินปริศนามันมาจากไหนการประชุมทีมนี้ในวันนี้ครั้งแรกประกอบด้วยสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
สสค
สสค.แบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยปปง.สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
ครับ
มีกลต.
ก็มีกลต.ด้วยครับมีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วย
ทั้งหมดนี้มานั่งคุยกันค่ะก็เอาข้อมูลในมือเนี่ยที่มีมาคุยกันเราเคยพูดถึงเรื่องการฟอกเงินแล้วชี้ไปที่คริปโตคุยกับปปง.มาแล้ว2 รอบก็บอกว่าคริปโตเนี่ยมันเหมือนมันเป็นหลุมพอเงินไหลเข้าสู่คริปโตปุ๊บมันเหมือนมันตัดตอน
ครับ เป็น hand to hand ด้วยนะพวกนี้
แบงก์ชาติรู้ไหมเรื่องนี้
ครับ
แบงก์ชาติไม่ใช่ไม่รู้นะคะเพราะนี่คือข้อมูลที่เอามาจากแบงก์ชาติ ความเสียหายจากบัญชีม้าคริปโต
นี่ อันนี้ข้อมูลจากในระบบ CFR เดือนตุลาคมถึงธันวาคม 67 นะพบว่า 75% ของมูลค่าความเสียหายที่เหยื่อโดนหลอกลวงจะถูกโอนจาก
ค่ะ
ออกสู่คริปโต
สู่บัญชีคริปโตเป็นมูลค่าเอาเฉพาะตุลาถึงธันวา67 ตุลาพฤศจิกาธันวา3
บัญชีคริปโต โอ้
เดือน 6,700 ล้านบาทไหลเข้าสู่บัญชีคริปโตเถื่อนหรือคริปโตหมา
ภายใน 20 นาทีด้วยนะแป๊บเดียว
ใช้เวลาแป๊บเดียวเกิดขึ้นทีนี้ แบงก์ชาติก็บอกเห็นปัญหาเหมือนกันแหละนะเพราะว่าเวลาหลอกลวงกันเหล่านี้จากบัญชีธนาคารใช่ไหมส่วนหนึ่งมันถูกโอนไปที่บัญชีซื้อขายคริปโตผ่านตัวกลาง Exchange เป็นการซื้อขายเหรียญค่ะอีกส่วนหนึ่งมาที่บัญชีซื้อขายคริปโตผ่านแพลตฟอร์ม peer to peer ไม่ผ่านตัวกลางหรือพูดง่ายๆ
อืม
hand to hand ได้เลยใส่ thumb drive และส่งให้กันเป็นของคุณทันที
นั่นแหละ ผมซื้อขายกับคุณได้เลย
ซึ่งในส่วนนี้ไม่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต.
อืม
แบงก์ชาติบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาปรับปรุงกฎหมาย นั่นหมายความว่าแบงก์ชาติรู้ข้อมูล
อืม
แล้วเดี๋ยววันนี้จะต้องไปคุยกันค่ะอันนี้ให้ดูเร็วๆนะคุณผู้ชม
อืม
นี่คือ10ธุรกรรมค่ะที่จะต้องมีการรายงานไปที่ปปง.
ครับ
ต้องรายงานธุรกรรมว่าเงินมาจากไหนเพื่อมาทำสิ่งเหล่านี้
ที่ปรึกษาการลงทุนผู้ประกอบอาชีพต่างๆผู้ประกอบอาชีพหรือเช่าซื้อรถยนต์อัญมณีพลอยเครื่องประดับต่างๆเหล่านี้อสังหาริมทรัพย์ค้าของเก่า
ลงทุนเคลื่อนย้าย 10 ธุรกิจอีกให้ดูนะคะ
สินเชื่อส่วนบุคคล
เร็วๆ
ที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน บัตรเครดิตนะครับผู้ประกอบอาชีพการแลกเปลี่ยนอัตราเงินต่างประเทศธุรกิจชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์
ถามว่า 10ประเภทนี้ต้องรายงานทุกธุรกรรมไหม500 1,000ต้องรายงานไหมไม่ต้องค่ะเพราะเขา
ไม่เพราะว่ามีเกณฑ์อยู่
มีกำหนดไว้ขอดูเกณฑ์หน่อย นี่จะมีเกณฑ์โดยใช้เงินสดนะเช่นลงทุนทางการเงินวงเล็บ1 2ล้านขึ้นไป
อืม
ซื้อทองคำถ้าใช้เงินสด2ล้านขึ้นไปต้องรายงานว่าที่มาของเงินมาจากไหน
อ่า
หรือการค้าอัญมณี 500,000 บาทขึ้นไปเป็นต้น เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะพูดคุยกันค่ะกับ นักวิชาการ
คือต้องบอกว่าในกรณีแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยความเสี่ยงเมื่อกี้อาจารย์อนุสรณ์บอกว่าไทยเราอาจจะถูกมองเป็นฐานฟอกเงินของอาชญากรรมข้ามชาติได้และในขณะเดียวกันอย่าลืมว่ามีบริษัทเรตติ้งที่เขาจะคอยให้เรตติ้งประเทศไทยอยู่เรื่องนี้อาจจะบานปลายเสี่ยงไปจนถึงว่าเราอาจจะถูกลดความน่าเชื่อถือในสายตาระดับโลกได้เราควรปรับปรุงอย่างไรเพื่อไม่ให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นเดี๋ยวเราคุยกับอาจารย์อัทธ์ พิศาลวานิชนะครับผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศและอาเซียนอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิมมี่คุณนันครับ
ครับอาจารย์ถาม
ท่านผู้ชมถามทอล์กทุกท่านครับ
ครับ ครับอาจารย์ถามก่อนเลยครับว่าเมื่อวานนี้ที่แบงก์ชาติแถลงออกมาว่ามีการปรับเรื่องของค่าความคาดเคลื่อนและจะมีการปรับแบบนี้นะครับมีนาคมกันยายนและกันยายนอีกปีหนึ่งถือว่ามันช้าเกินไปไหมครับแล้วก็ควรจะปรับปรุงยังไงให้มันเร็วขึ้นในมุมมองของอาจารย์ฮะ
ปีหน้า
ไม่ได้ช้าเกินไปครับช้ามาก
ครับ
ช้ามากเหลือเกิน พอช้ามากเนี่ยทำให้การ เครดิตของประเทศความน่าเชื่อถือของตัวเลขของทางการไทยเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่ามันมีหลายเรื่องหลายราวที่เข้าไปสู่เรื่องของการทำธุรกิจที่ไม่โปร่งใสได้ นะครับจริงๆเนี่ย
อืม
ไม่สามารถเราอันนี้เรื่องนี้ผมก็จะต้องมีการบูรณาการหรือปรับปรุงเรื่องข้อมูลของดุลการชำระเงินของประเทศใหม่นะครับให้มันทันสมัยแต่ว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับหลากหลายหน่วยงานมากไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังกรมศุลกากรกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ อืม
BOI โอ้โห มันเป็นตัวเลขที่ใหญ่มากแต่ว่าอย่างไรก็ตามจะต้องไปปรับปรุงที่ให้มันเป็นเรียลไทม์
อืม อืม
ในของญี่ปุ่นเนี่ยในของต่างประเทศก็ทำยังไง
ค่ะ
เออครับ
ในญี่ปุ่นก็ delay ประมาณสัก1เดือนเกาหลีใต้ก็ประมาณสัก1เดือน
อืม อืม
สหรัฐอเมริกาเนี่ย delay ประมาณสัก 2-3 เดือน ของเรานี่ delay ไปเยอะมากเลยนะครับในการที่จะเผยแพร่ข้อมูล
อืม ครับ
นะข่าว วันนี้เราคุยกันเรื่องของว่าทำไมค่าเงินบาทมันแข็ง
อืม
ค่ะ
อืม
เรียนทั้งสองท่านอย่างนี้ครับและท่านผู้ฟังครับว่าสำหรับผมเนี่ยวันนี้ในค่าเงินบาทเราก็พยายามจะหาสาเหตุเราคือประเทศไทยกำลังจะหาสาเหตุว่าค่าเงินบาทมันแข็งเพราะอะไร
ครับ
สำหรับผมว่าทั้ง4สาเหตุนะ
อืม
1ดอลลาร์อ่อน
ครับ
นะดอลลาร์ด้วยเศรษฐกิจเขาไม่ดีเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาไม่ดีในดอลลาร์มันอ่อนนะเราก็แข็งไปโดยปริยายเพราะเราเทียบกับเงินดอลลาร์
อืม
อันที่สองครับในช่วง ปีนี้เนี่ยนะครับเราได้ดุลบัญชีเดินสะพัดในดุลบัญชีเดินสะพัดก็เป็นเรื่องของการได้ดุลการค้า
อืม
อืม
เราส่งออกได้เยอะมากเลยในปีนี้แต่ตั้งแต่ปี64ติดลบดุลบัญชีเดินสะพัดติดลบ ปี65 66 67เริ่มดีขึ้นเป็นบวกแต่ว่าไม่บวกเยอะ
ครับ
แต่พอปี68เนี่ยดุลบัญชีเดินสะพัดมันบวกเยอะมันบวกเกือบ4แสนล้านเหรียญ4แสนล้านบาท
ค่ะ
อืม
180,000 4แสนอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้น1ดอลลาร์อ่อน2ดุลบัญชีเดินสะพัดซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการส่งออกเยอะๆ ผมให้น้ำหนักดอลลาร์อ่อน 40% ผมให้น้ำหนักของดุลบัญชีเดินสะพัด
ค่ะ
ที่เป็นบวกมาเนี่ย 30% 70% แล้ว
ครับ
อีก2ปัจจัยที่ผมให้น้ำหนักก็คือ NEO หรือ NEO นี่แหละ
ค่ะ
ค่าความคลาดเคลื่อน
และก็ธุรกิจสีเทา
อือฮึ
เพราะฉะนั้น 30% เนี่ยผมให้2ตัวเนี้ย
อืม
พอกันเลยเหรอคะ
นะที่ทำ บาทแข็ง
อืม
อา
ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยปรับ ให้มันจาก500,000 ล้านบาทมาเป็น200,000 กว่าล้านบาทเนี่ย ในแง่ของคณิตศาสตร์ถูกต้องแต่ในแง่ความเป็นจริงเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าตัวเลข NEO เนี่ยมันจริงๆมันเท่าไหร่
ครับ
อืม
เวลาเงินเข้ามาในประเทศไทย บางรายการก็ไม่จำเป็นจะต้องรายงานทั้งหมดตามกำหนดเช่นถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณสัก 50,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ก็ไม่ต้องรายงาน
อืม
นะไม่รายงานเสร็จแล้วเนี่ยสามารถจะแยกย่อยไปในบัญชีม้าที่ประเทศไทยมีบัญชีม้าเยอะแยะเลย
อืม
นั้นตัวเลข NEO เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขจริงที่เป็นอยู่ปัจจุบัน
อืม
อืม
มันอาจจะมากกว่านี้ก็ได้มันอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้เพราะเราไม่สามารถจะเข้าไปดูแลได้ทั้งหมดนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
จากการว่าบัญชีม้านะครับและก็ข้อกำหนดต่างๆและพอเราเอาเงินตรงนี้เข้ามาเนี่ย
ครับ
มันไปไหนเราไม่รู้เลย
อืม
มันไปที่อสังหาริมทรัพย์ ซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อคอนโด ซื้อทองคำ เปิดบริษัทเราไม่รู้เลยซึ่งตรงนี้มันถูกแปลงจากดอลลาร์หรือสกุลเงินอื่นเนี่ยนะครับให้มาเป็นเงินบาททำให้ค่าเงินบาทมันสูงขึ้น
นั่นแหละครับจะ
แล้วก็ยังมีด่านคริปโตอีกนะคะอาจารย์
อืม
ใช่อันนั้นก็เป็นส่วนที่เป็นที่ กำลังจะพูดถึงว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเข้ามาฟอกเงิน ทำไมไปกล่าวหาประเทศไทยว่าจะกลายเป็นศูนย์กลางในการฟอกเงินได้
อืม
อืม
เราเนี่ยนะครับรายล้อมกับสองเมืองหลวงของศูนย์กลางการฟอกเงินนะครับ ขวามือก็เป็นเขมรนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นพม่า ตัวเลขของสหรัฐอเมริกาบอกว่าเงินสีเทาที่หมุนอยู่ในเขมรเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย ประมาณ800,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
โอ้
ของ พม่าประมาณสัก900,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพราะนั้นสองประเทศนี้ประมาณมากกว่า1 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเงินสีเทาที่อยู่เพราะนั้นประเทศไทยถูกรายล้อมด้วยสองประเทศที่เป็นเมืองหลวงของการทำธุรกิจสีเทาอยู่อันนี้ไม่ได้หา
ครับ
เพื่อนบ้านนะครับแต่นี่เป็นรายงานของสหรัฐอเมริกา คุณเจมมี่คุณนันก็จะได้เห็นข่าวอยู่แล้วว่าสหรัฐอเมริกาเพิ่งออกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ เมื่อกี้คุณจิมมี่พูดถึงเรื่องของเราจะโดนมีความเสี่ยงเรื่องของ
ครับ
Fitch Rating
ค่ะ
ก
อืม็
เป็นไปได้แต่ผมกำลังจะเพิ่มเติมผ่านทางรายการว่าเราก็มีความเสี่ยงที่จะถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจากสหรัฐอเมริกาเหมือนกัน
นั่นน่ะสิครับ
อันนั้นหนักเลยนะคะอาจารย์
นั่นน่ะสิครับถ้าเราไม่ปรับปรุงเนี่ยเชื่อว่ามีโอกาสสูง
ซึ่งจะกระทบต่อการส่งออกนำเข้าเยอะแยะมากมายเลยไอ้นั้นระวังนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่สามารถจะ ดีแคลร์เราไม่สามารถจะบอกชาวโลกได้ว่าเอ้ยเราทำธุรกิจโปร่งใสนะ
อืม
อืม
สเปคของเรามันได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งอยู่ในท่ามกลางของสองประเทศที่มีเรื่องของธุรกิจสีเทาเรามีบัญชีมา
ค่ะ
เรามีเรื่องของการเข้าไปซื้อคริปโตที่คุณนันพูดถึงที่เรากฎหมาย สินทรัพย์ดิจิตอลเราก็มีแต่ว่ามันเข้าไปไม่ถึง
ค่ะ
นะครับเราก็มีการส่งที่นี้ไม่มีใครพูดตรงตัวนี้นะ
ค่ะ
เราส่งคำไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเยอะนะ
ค่ะ
อืม
ทั้งหมดถูกมองหมดเลยค่ะอาจารย์แล้วก็เรียนถามอาจารย์เพิ่มเติมแบบนี้ค่ะอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าไอ้ด้วยการที่เรามีค่าความคลาดเคลื่อนสูงแบบนี้เนี่ยทำให้เราถูกตั้งคำถามว่ามันคลาดเคลื่อนเพราะอะไรมาจากไหนและเราต้องดีแคลร์ให้ชาวโลกเห็นให้ได้ว่าเงินตรงนี้มันเป็นเงินบริสุทธิ์หรือมันเป็นเงินจากไหนเรียนถามอาจารย์ว่าการปรับปรุงจาก 500,000 กว่าล้าน ปรับปรุงตามระบบบัญชีเขานะคะมาเหลือ 200,000 กว่าแล้วยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวกันยา 69 ปรับปรุงแล้วจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ตัวเลขที่เหลือ 200,000 กว่าณขณะนี้เป็นตัวเลขที่ยอมรับได้ไหมคะกับสากลในทางบัญชีและข้อมูลที่มาดีแคลร์เพียงพอให้ทั่วโลกเขายอมรับไหมคะว่าที่มาของเงินเราเนี่ยมันยังไง
เรียกว่าฟังขึ้นไหมนะครับอืม
ผมเคารพในการคำนวณของหน่วยงานราชการแต่สำหรับผมคนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า
อืม
มันหนึ่งเหตุไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ เหตุผลเพราะว่าในการคำนวณเนี่ยมัน delay เกินไป
ครับ
เหตุผลที่สองก็คือ มันมีหลายส่วนที่ไม่สามารถ NEO ไม่สามารถจะถูกบันทึกเข้าไปในรายการนี้ได้
อืม
สองเรื่องนะครับ NEO นี่มันเกี่ยวข้องยังไง ถ้า NEO มันโป่งๆเยอะๆมันก็จะทำให้ค่าเงินบาทแข็ง
ครับ
ถ้ามันน้อยๆมันก็จะทำให้ค่าเงินบาทอ่อน ประเด็นนี้ผมกำลังจะสื่อว่า ค่าเงินบาทที่มันแข็งมากๆเนี่ยซึ่งปัจจุบันแข็งประมาณสัก 8% ในต้นปีที่ผ่านมา เราก็พยายามจะลดโทนของความร้อนแรงของความกังวลของทุกภาคส่วนว่าทำไมค่าเงินบาทมันแข็งผิดปกติ
ค่ะ
ถ้าผมตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดไม่มีกรณีค่าเงินบาทเนี่ยไอ NEO นี่จริงๆมันมีการพูดถึงไม่ ก็คงจะไม่มีถึง
อืม
วันนี้บังเอิญบาทมันแข็ง
ค่ะ
ก็เลยมีการพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือว่าเราพยายามจะหาแพะ
อืม
ว่าเอ้ยไอ้ค่าเงินบาทมันแข็งเนี่ยนะครับแพะตัวนี้มันอยู่ที่ไหน
เพราะอะไร
อา
NEO ก็กลายเป็นแพะตัวหนึ่ง แต่แพะตัวนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ
อืม
ผมคิดว่า มันไม่รู้ว่าตัวเลขจริงๆมันเป็นเท่าไหร่ เพราะอะไรครับ เพราะองค์ประกอบในประเทศไทยเนี่ยเรื่องการไม่โปร่งใสเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ NEO เนี่ยนะครับมันมีตัวเลขที่สูงกว่านี้ สำหรับผมนะผมมองอย่างนี้
อืม อืม อืม
ไม่อย่างนั้น <laughs> ผมมองน้ำหนักเมื่อกี้เนี่ยนะครับดอลลาร์อ่อนผมให้ 40% ดุลบัญชีเดินสะพัดผมให้ 30% อีก 30% ผมให้เป็น NEO แล้วก็ธุรกิจสีเทาที่เกิดขึ้นในประเทศ
ครับ ครับอยาก
แต่นี่ธุรกิจสีเทาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมีอะไรบ้าง ก็ตั้งแต่เรื่องของการเปิดบริษัทซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อทองคำซื้อคริปโตนะครับธุรกิจต่างๆที่น้องทั้งสองโชว์ในรายการเมื่อกี้นะครับ อันนั้นก็เข้าหมดเลยนะ
อืม
<laughs>
เข้าข่ายหมดก็คือเป็นตัวธุรกรรมที่ต้องรายงานไปยังปปงนะครับถ้าเกิดว่ามีธุรกรรมเกินกว่าที่กำหนดทีนี้อาจารย์เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าค่า
ใช่
NEO ก็เป็นตัวแปรหนึ่งทีนี้อยากจะถอยออกมาดูในภาพรวมหน่อยที่อาจารย์บอกว่าจริงๆไทยเราเสี่ยงถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐรวมถึงการลดอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศที่กำลังจะมี Fitch Rating เนี่ยกำลังจะออกมาในช่วงปลายปีนี้อยากจะถามอาจารย์ว่าเสี่ยงแค่ไหนครับแล้วรัฐบาลไทยหรือว่าหน่วยงานใดที่จะต้องมีการปรับตัวสักหน่อยไหมเพื่อให้เหตุผลของเรามันฟังขึ้นว่าเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางการฟอกเงินนะรวมถึงเรามีเสถียรภาพในการจะเชิญชวนนักลงทุนเข้ามาในประเทศนะอะไรแบบนี้ครับ
ครับ มีความเสี่ยง เรากำลังพูดถึง Fitch Rating เรากำลังพูดถึงโดนัลด์ทรัมป์จะคว่ำบาตรเราหรือไม่
อืม
มีความเสี่ยง
เออ
อย่างนี้ครับ ในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับถ้า Fitch Rating จะปรับเครดิตของประเทศใดประเทศหนึ่งเขาก็จะดูเรื่องว่า อัตราขยายตัวเศรษฐกิจของประเทศนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร ก็พบว่าประเทศไทยมีอัตราขยายตัวเศรษฐกิจที่ต่ำกว่าผิดปกติ เพราะนั้นก็ถือที่โลในอาเซียนนะพูดง่ายๆ
ครับ
สองหนี้สาธารณะของประเทศไทยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
อือฮึ
หนี้ครัวเรือนของประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้น
อืม
รายได้ต่อหัวของคนไทยก็ยังเท่าเดิม พูดง่ายๆโดยรวมแนวในแง่ของเศรษฐกิจโดยรวมมหภาคเนี่ย ก็ไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้พัฒนาตามศักยภาพเท่าที่ควรเท่าไหร่นะครับประเด็นต่อไปก็คือว่า
อืม
ความไม่แน่นอนทางการเมืองหรือความมีเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศไทยสูงมากเมื่อเทียบกับประเทศอาเซียนในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีเปลี่ยนแปลงในช่วงไม่ถึง2 ปี 3 ปีเนี่ยก็นายกรัฐมนตรีก็3 คนไปแล้ว นะครับ
อืม
ประเทศไทยมีเกี่ยวข้องอะไรต่อไปที่จะมีโอกาสที่จะปรับก็คือว่าการทำธุรกิจ ในประเทศไทยที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจสีเทา เราเห็นข่าวอยู่ทั่วๆไปเลย มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินคนไทย มี อะไรล่ะ มีบัญชีม้า ผมไม่รู้ว่าในประเทศไทยมีบัญชีม้าอยู่กี่บัญชีนะ
อืมครับ
นี่คือเป็นหนึ่งส่วนที่สำคัญที่ให้เห็นว่ามันมีธุรกิจสีเทาอยู่ในประเทศไทย
อืม
แล้วเราก็การจัดตั้งบริษัทของคนไทย ในประเทศไทยไม่ใช่ของคนไทย เราไม่สามารถจะเข้าไปตรวจว่าบริษัทเหล่านี้จริงๆมันทำตามวัตถุประสงค์ที่มันได้จด กับหน่วยงานราชการหรือไม่ เราก็เห็นกันเยอะแยะ นะครับ ซึ่งรัฐบาลก็ไม่พยายามเข้าไปตรวจสอบ แต่ก็ยังทำไม่ได้ดีเท่าที่ควร เราก็เห็นเยอะแยะมากมาย
อืม
เราได้เห็นเรื่องของอาชญากรรมต่างๆนะครับ ที่มีการค้ามนุษย์ผ่านประเทศไทย นะ จากคนจีน จากดาราจีนผ่านไปที่พม่า มันเป็นทางผ่านจากประเทศไทย อันนี้มีรายงานจากรอยเตอร์ชัดเจนว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทย หายไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
หายไปพม่าหายไปอยู่ในเขมร เพราะนั้นองค์รวมทั้งหมด 1 2 3 4 5 Fitch Rating ยังไง
ค่ะ
แม้เราจะมีทุนสำรองอยู่ 240,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐก็ตาม
ครับ
แต่เริ่มมีความไม่มั่นใจต่อเศรษฐกิจไทย ในองค์ประกอบต่างๆที่ผมพูดถึง
อืม
มีโอกาสปรับลดขณะนี้เราอยู่ที่ BBB บวก
ค่ะ
ครับ
stable
อืม
มีโอกาสที่จะเป็น BB บวก negative
อืม
โอ้โฮก่อนหน้านี้เราโดน negative ไปแล้ว1สำนักนะคะ
จะมี
ใช่มีโอกาสสูง
Negative Outlook อืม
คือ
ในแง่โดนัลด์ทรัมป์
ครับ
ก็โดนัลด์ทรัมป์กำลังจะหาว่าประเทศเหล่านี้เป็นทางผ่านประเทศไทยเนี่ยเป็นทางผ่านของสินค้า สวมสิทธิ์หรือเปล่า <coughs> กำลังหาอยู่
อา
อืม
Shipment ค่ะ
อันนี้ก็มาเจอเรื่องนี้ว่าการทำธุรกิจ สถาบันวิจัยของสหรัฐอเมริกามหาลัยในอเมริกา ก็บอกชัดเจนว่า <coughs> เขมรฟอกเงินพม่าฟอกเงิน สองประเทศนี้ไอ้ประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงกับธุรกิจของ ประเทศเพื่อนบ้านที่ทำธุรกิจสีเทาหรือเปล่า
ต้องเคลียร์ให้ได้
ถูกสังเกตถูกตั้งข้อสงสัยจากสหรัฐอเมริกา มีโอกาสที่ก็จะเจอการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจหนักเข้าไปอีกกับที่เจอ 19% ปัจจุบัน
อาจารย์คะเรียนถามอาจารย์หน่อยค่ะเดี๋ยววันนี้จะมีการประชุมทีม Connect the Dot ทีมที่ท่านนายกสั่งการมาทีมนี้มีหน่วยงานที่
ครับ
ครับ
เกี่ยวข้องมีแบงก์ชาติมีสสคมีปปงมีกลตมีตลทมาช่วยกันดูเส้นทางเงินเทาค่ะหรือว่าเงินที่มันหาที่มาที่ไปไม่ได้อาจารย์มีความหวังกับทีมนี้แค่ไหนและทีมนี้จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทยได้ไหมคะหากเราถูก question mark ว่าเป็นเส้นทางผ่านเงินเทาแบบนี้ค่ะ
มีความหวังครับแต่ว่าหวังไม่มาก ทำไมเหตุผลพูดแบบนั้นก็เพราะว่าผมคิดว่าประเทศไทยมีกฎหมายทั้งหมด ประเทศไทยมีกฎหมายเรื่องการฟอกเงินประเทศไทยมีกฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลประเทศไทยมีหมด นะแต่ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
นะเราผ่านมากี่ยุคกี่สมัยเราผ่านนายกรัฐมนตรีมาหลายยุคหลายสมัยปัญหามันก็ยังมีเหมือนเดิมเพราะนั้นผมก็มีความหวังแต่ก็ไม่ได้มีความหวังมาก
ค่ะ
เกินเหลือเกินไม่ได้มีความหวังมากขนาดนั้นผมคิดว่าปัญหามันยังอยู่ในประเทศไทยการลูบหน้าปะจมูกการมีเรื่องของใต้โต๊ะการมีเรื่องคอร์รัปชันมันมีมาอยู่แล้วสำหรับประเทศไทยภายใต้การที่ไม่แน่นอนเพราะนั้นไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ
ครับ เอาล่ะนะครับนี่ก็เป็นมุมมองจากอาจารย์อัทธ์ พิศาลวานิชนะครับที่เข้ามาพูดคุยกับเราจริงๆตั้งแต่เรื่องค่าเงินมาจนถึงค่า
ค่ะ
BOP แล้วก็ยาวมาถึงว่าไทยเราเสี่ยงเป็นแหล่งฟอกเงินไหมยาวมาจนถึงปัจจุบันว่าจะมีความกระทบต่อความน่าเชื่อถือประเทศหรือไม่วันนี้ขอบคุณอาจารย์อัทธ์มากนะครับที่สละเวลาให้กับรายการฐานทอล์กเราครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ ยินดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจับตาดูกันว่าผลการประชุมของทีม Connect the Dot
เดี๋ยวจะแถลงนะ
เขาจะวางแนวทางการทำงานยังไงใช่เริ่ม
นะครับแต่ชอบที่อาจารย์อัทธ์บอกว่าจริงๆเราจะหาแค่ว่าทำไมเงินบาทแข็ง
จากนั้นเนี่ยผุดขึ้นมาหมดเลย
แล้วก็ขุด ออกมาหมดเลยไปจนถึงเรื่องของค่า NEO ค่า BOP และจนปัจจุบันเนี่ยกลายเป็น factor หนึ่งไปเลยนะที่ทางด้านของต่างชาติเขาจะมองเราว่าน่าลงทุนหรือไม่อย่างไรรวมถึงโดนัลด์ทรัมป์ก็จะขึ้นว่าจะคว่ำบาตรไทยอีกประเทศหรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ